Toyota Corolla Altis ค่ะ สีเทาดำนะคะ นานๆจะเข้ามาทีค่ะ คันนี้รับรายได้นะคะ 15,000 ซื้อคนเดียวจบค่ะ ลูกค้าค่ะ ประวัติดีเครดิตดีนะคะ อัพยอดฟรีดาวน์ได้ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,200 เท่านั้น สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถยนต์มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะ น้ำหนึ่งพามาพบกับ Toyota Corolla Altis สีเทาดำค่ะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018.19 ค่ะ สีเทาดำนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,200 เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ รับรายได้ 15,000 ก็ออกได้แล้วซื้อคนเดียวจบค่ะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว 1.6G ปี 2018.19 เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดกลางนั่งสบายอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมเลยนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector แบบฮาโลเจนพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะโฉมนี้นะคะเป็นโฉม minor change ปี 2018.19 ค่ะ สีเทาดำนะคะ สันเหลี่ยมคมนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มคันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะ การันตีสภาพเดิมนะคะคุณลูกค้าค่ะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหากนำรถออกไป เจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีซื้อคืนค่ะ ในส่วนของแม็กค่ะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานค่ะนะคะแม็กซี two-tone นะคะแม็ก5รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นแม็กขอบ 16 นิ้วนะคะ ก็เบอร์ยางนะคะจะอยู่ที่ 205/55 นะคะ R16 นะคะแม็กขอบ 16 นิ้วนะคะแล้วก็ในส่วนคันนี้ปียางจะอยู่ที่ปี 2022 ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะนี่ให้ดูสันเหลี่ยมคมด้านข้างค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเป็นออโต้นะคะ ถ้าปลดล็อก เปิดล็อกปลดล็อกนะคะ ก็เขาก็จะพับ แบบ อัตโนมัติเนี่ยค่ะ อันนี้คือล็อกนะคะ กระจกมองข้างก็จะพับแบบอัตโนมัติเนาะปี 2018 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เปิดด้านนอกนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะ แล้วก็คันนี้นะคะ ด้านในนะก็กระจกได้เป็นกระจกเดิมมาพร้อมกับสัญญาณการขโมยเดิมจากโรงงานค่ะ ในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะคะคันนี้เนี่ยค่ะ อาจจะมีการเก็บชิ้นงานบ้างเล็กน้อย แต่ไม่มีในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะ การันตีสภาพเดิมเลย แผงประตูสีดำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสี two-tone ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินค่ะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะคุณลูกค้าค่ะ มาดูตัวน็อตนะคะนี่ค่ะ สนใจยังไงก็สามารถนะคะสอบถามได้ปี 2018 คันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 แต่โฉมการจดทะเบียนปี 2019 นะคะจดทะเบียนการใช้งานปี 2019 ค่ะ เนี่ยค่ะสันเหลี่ยมคม กระจกด้านหลังนะคะก็เป็นกระจกเดิม ให้ดูนะคะด้านข้างในส่วนของซอกประตูนะคะ ตัวน็อตต่างๆนี่ค่ะแผงประตูด้านหลังก็ได้เป็นสีทูโทนค่ะคุณลูกค้าค่ะกระจกเดิมมีตัวล็อกเด็กด้านหลังด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มาดู ล้อแม็กด้านหลังกันนะก็คือได้แม็ก5รูนะคะโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะการันตีสภาพเดิมได้ดิสเบรก4ล้อนะคะรุ่นนี้ นี่ ส่วนด้านท้ายค่ะนะคะถ้าเราปลดล็อกแล้วเนี่ยนะคะด้านท้ายสามารถเปิดได้เลยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะเซ็นเซอร์ กะระยะ2จุดด้านหลังค่ะแล้วก็เปิดท้ายได้เลย ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากๆเลยนะคะ อัลติสเนี่ยเป็นรถเก๋งขนาดกลางนะคะเป็นรถเก๋งขนาดกลางเครื่อง 1.6G ถึกทนมากคันนี้นะคะไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะลูกค้าขาเราสามารถดูหลังเล่มได้นะคะดูเล่มได้ ให้ดูในส่วนของรอยเมคอัพต่างๆ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะเราใส่ให้ครบก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าค่ะรอยเมคอัพซีลซิลิโคนต่างๆนะคะนี่ค่ะการันตีสภาพเดิมเลยนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ แล้วก็คาน นี่นะคะให้ดูคาน หลัง แล้วก็ตัวน็อตอันนี้คือด้านหลังไม่ได้โดนมานะคะไม่ได้เก็บไฟนะคะไฟเดิมจากโรงงาน ซีลนะคะ เป็นซิลิโคนนะคะ ก็เนี่ยค่ะจิกมีรอยเล็บนะแล้วก็นี่ ตัวน็อตต่างๆรอยเมคอาร์ตตรงร่องน้ำนี่นะคะ ไฟท้ายนะคะก็เป็นไฟท้ายเดิม ไฟท้ายเดิมเลยนะคะ สนใจรายละเอียดนะคะ 0961984963 หรือว่า 0954864565 นะคะก็มีระบบไล่ฝ้านะคะแล้วก็ กระจกเดิมด้านท้ายด้านหลังนะคะมาก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะคุณลูกค้าขา สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะคะก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลย 0961984963 นะมาดูด้านข้างฝั่งนี้ค่ะรอบๆคันสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพสามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะภายในนะคะรุ่นนี้ก็จะได้เป็นสีเบจสีครีมค่ะถุงลมนิรภัย 7 ใบมี ISOFIX สามารถเชื่อมต่อกับคาร์ซีทได้ด้วยนะคะ นี่กระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีเบาะผู้โดยสารตอนหน้าค่ะแล้วก็คันนี้นะคะ มีตัว ชาร์จไฟนะคะมีตัวชาร์จไฟด้านหลัง มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยค่ะ ตัวน็อตต่างๆ สนใจรายละเอียดยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย เพดานโปร่งโล่งสบายมีไฟนะคะ ตรงกลางนะนี่ ตัวน็อตเดิมๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะ ก็เป็นแม็กสเปคเดิมโรงงานดิสเบรก4ล้อค่ะนะ เป็นยางชุดเดียวกันทั้ง4เส้นเลย ยางปี 2022 นะคะ แม็กขอบ 16 นิ้ว กระจกเดิมนะคะ คันนี้นะคะก็ เป็นระบบ central lock ด้วยนะคะ ก็เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ เป็นแบบ Smart Entry ค่ะคุณลูกค้าค่ะ มาดูด้านในภายในของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนั่งสบายกว้างค่ะ ด้านข้างก็มีปีกโอบรัดสรีระนะคะ นั่งสบายพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power มีฟังก์ชันด้านซ้ายค่ะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินที่เปิดด้านในนะคะ ด้านในนะคะคันนี้จะไม่ได้เป็นแบบกุญแจบิดไขเนาะก็จะได้เป็นปุ่ม Engine Start ค่ะ เป็นปุ่ม Push Start กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ ก็มีไฟตัดหมอกมาให้ คันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาให้นะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างแผงประตูกระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับเป็นออโต้ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะคันนี้ ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะ ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยค่ะ คอนโซลนะคะ ด้านหน้าคือกว้างมากๆ อัลติสเนี่ยค่ะ เป็นโฉมรุ่นที่อึดถึกทนนะคะ อะไหล่หาง่าย เข้าศูนย์บริการที่ไหนก็ได้นะคะ Toyota Corolla Altis ค่ะ 1.6G 419,000 ค่ะนะคะ ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนะคะ มีไฟ ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีที่บังแดดนะคะ มีกระจกให้ด้วยนะคะ ตรงที่บังแดด แล้วก็มีไฟ นะคะ ลูกค้าคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่ 0961984963 ค่ะ ก็มีไฟตรงนี้ด้วย เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถนะคะเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ท นี่ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 129,413 โลนะคะ ก็รองรับเครื่องเสียงนะคะFM AM CD ค่ะ แอร์ก็จะเป็นแบบหมุนอนาล็อกนะ ก็จะได้คันนี้นะคะ พิเศษจะได้ไฟตัดหมอกเข้ามานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ USB AUX นะคะ ก็ได้เป็นเกียร์แบบเป็นขั้นบันไดนะคะ ตรงนี้ก็มี ช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะ ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วนะคะ การันตีสภาพเดิมเลยหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะคุณลูกค้าค่ะ นี่น้ำหนึ่งให้ดูด้านข้างนะคะ ตรงฝั่งประตูฝั่งนี้กันก่อน นี่ค่ะ สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะคะ สีเทาดำ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ คันนี้ เป็นตัว 1.6G มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มาเริ่มจากฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะมีตาสัญลักษณ์มกนะคะ ข้อควรระวังนะคะ จากโรงงานนะคะ มาดูตัวน็อตต่างๆนะคะคุณลูกค้าค่ะ เนี่ยค่ะ รอยเมคอัพเดิมๆนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงสามารถเข้ามาทดลองขับได้ รอยเมคอัพเดิมสวยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้ก็คือพวกน็อตนะคะ ตามซอกด้านในเนี่ยค่ะ นี่นะคะตัวน็อตด้านข้างนะคะ รอยปั๊มก็ยังอยู่นะคะตรงนี้ แล้วก็ไฟด้านหน้าค่ะ เป็นไฟเดิมจากโรงงานค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ รอยปั๊มนะคะ 3R 3L ซ้ายขวา แล้วก็อันนี้คือคานหม้อน้ำด้านหน้านะคะ สีเดียวกันนะคะแล้วก็มาดูคานด้านล่างค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะนะหากเจอหลักฐานนะคะนำหลักฐานมาได้เลยนะเรายินดีซื้อคืนค่ะคุณลูกค้านี่ไฟหน้า อันนี้เป็นไฟเดิมนะคะ ทั้งหน้าหลังนะคะ ไฟเดิม แล้วก็อันนี้ก็คือเบ้าโช้คนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็น้ำมันเครื่องให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องเดิมค่ะ Duo VVTi นะคะ การันตีสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอันนี้คือน้ำหนึ่งจะย้ำเลยนะคะ คันนี้นะคะ419,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,200 ค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ผ่อน 4 ปี 3.09 ผ่อน 5 ปี 3.99 ผ่อน 6 ปี แล้วก็ 4.79 ผ่อน 7 ปีนะคะคุณลูกค้าค่ะคันนี้จะผ่อนเริ่มต้น 7,200 ลูกค้ามีประวัติดีเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรง อัพยอดจัดฟรีดาวได้นะคะ รับรายได้ 15,000 นี้ก็ออกได้แล้วนะคะ สีเทาดำนานๆ จะเข้ามาทีค่ะกับ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะคะ 0961984963 ค่ะหรือว่า 0954864565 ค่ะ เป็นกังวลในเรื่องของเครดิตอยากเก็บไว้ในใจ ยกหูโทรหาปรึกษาได้ฟรีค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ